ดูดวงคนที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มาดูดวงชะตาของท่านกันนะครับถ้าหากท่านใดนะครับอยากได้วอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ดวงของท่านในเดือนนี้นะครับไพ่เตือนว่านี่นะครับ เรื่องงานเนี่ยท่านต้องลุยนะครับ ท่านต้องลุยเรื่องงานเยอะมากนะครับ เป็นเดือนที่อาจจะหนัก อาจจะเหนื่อย อาจจะต้องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นวายวายในเรื่องของ การงานเป็นหลักนะครับ เป็นเดือนที่งานเยอะนะครับ งานเข้าหนักมากนะครับ เป็นเดือนที่เรียกได้ว่างานเนี่ยโอ้โหเข้ามาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย นะครับ เรียกได้ว่าทำงานจนหัวหมุนนะครับทำงานแบบโหเยอะมากๆนะครับ แต่ทำงานแล้วดีนะครับทำงานแล้วดีนะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับทำงานแล้วจะรุ่งทำงานแล้วจะรับทรัพย์นะครับทำงานแล้วเนี่ยจะเติบโตได้รับคำชื่นชมนะครับ ได้รับการยอมรับนับถือนะครับ เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในที่ทำงานนะครับ แถมยังมีดวงนะครับ มีเกณฑ์ที่เขามีเกณฑ์นะ คงไม่ใช่ทุกคนหรอก แต่ว่ามีเกณฑ์นะครับ จะได้เดินทางไปทำงานในต่างถิ่นด้วยนะครับ เรียกได้ว่าการงานเติบโตนะครับ หรือบางคนที่ทำออนไลน์เนี่ย ก็เรียกได้ว่าจะเป็นที่รู้จักของคนที่อยู่ไกลๆนะครับ อาจรู้จักในวงกว้างขึ้นนะครับ มีคลิปที่ดังขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีกันย์เดือนพฤศจิกายน ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของคุณนะครับ เป็นเดือนที่ทำงานเยอะ ทำงานหนักแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ในเดือนนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่มีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ดวงนารีอุปถัมภ์ ดวงนารีค้ำดวงนะครับ ดวงผู้หญิงเกื้อหนุน ดังนั้นเนี่ยถ้าเลือกได้อยากจะแนะนำให้ทำงานร่วมกับผู้หญิงจะดีนะครับ ใครเกิดราศีกันย์เนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถ้ามีโอกาสก็ทำงานกับผู้หญิงก็จะดีเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ลุยให้สุดไปให้สุดนะครับ แล้วก็คือไพ่ขึ้นเรื่องงานเยอะมากเลยอะสามไม้เท้านะครับ ก็สำเร็จเรื่องงานโด่งดังมีชื่อเสียงนะครับ ยิ่งใครที่ทำออนไลน์เนี่ยยิ่งมีโอกาสดังใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย โอกาสมาถึงคุณแล้วนะ ใครเกิดราศีกันย์อย่าปล่อยมันผ่านไปนะครับ เดือนพฤศจิกายนคือเดือนที่การงานคุณพีคมาก คือเดือนที่การงานคุณรุ่งมากนะครับ อาจใหม่ๆเนี่ยอาจจะช่วงต้นเดือนอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ เป็นช่วงที่ว่าต้องสู้งานนะครับ ต้องลุย ลุยจนตัวหมุนเลยนะครับ แต่ว่าก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับเรื่องความรักในเดือนนี้นะครับ ได้ไพ่ Hierophant นะครับหรือ พระสังฆราชนะครับไม่ค่อยโดดเด่น คนโสดเนี่ยก็เรียกได้ว่าทายสองอย่างนะครับ อย่างแรกก็คืออาจจะเป็นเดือนที่เงียบลงนิดนึงนะครับ กับอย่างที่สองเนี่ยก็คือมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามาคุยนะครับ เป็นคนในวงการเกี่ยวกับความเชื่อศาสนาอะไรพวกนี้เข้ามาคุย หรืออาจจะเป็นครูหรือคนอาชีพตามไพ่นะครับ คนอาชีพตามไพ่มีอะไรบ้าง มีครู มี หมอนะครับ อะไรพวกนี้นะประมาณนี้คือจริงๆอาชีพตามไพ่หมายถึงพระด้วย แต่ก็ไม่อยากทายแบบนั้นนะครับ ก็คิดว่าคงคงไม่เจอกันหรอกมั้งเนาะพระคงอ่าพระคงอ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่มามาคุยหรอกเนาะโอเค นะครับส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะ ก็เดือนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปถือศีลปฏิบัติธรรมทำสิ่งดีๆร่วมกับแฟนนะครับ หรือเป็นเดือนที่อาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งกันมากเท่าไหร่ เป็นเดือนที่คุยกันน้อยลง แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้แย่ลงเท่าไหร่นะครับ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายได้นะ แต่ว่าเป็นเดือนที่เงียบๆนะครับ เป็นเดือนที่ไม่ค่อยยุ่งอะไรกันเยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเดือนหนึ่งที่ไม่ดีไม่ร้ายแล้วกันนะครับ ในดวงของคนที่เกิดราศีกันย์นะครับ แต่ว่าเดือนนี้ทำงานหนักมากไพ่ ไม้เท้าขึ้นเต็มดวงเลยนะครับ ก็ สู้ๆนะครับ มีโอกาสอยู่แล้วที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยต้องลุยต้องฝ่าฟันนะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ต้อง เอาจริงเอาจังนิดนึงนะครับ เรื่องคำพูดนะครับ พยายาม ใช้คำพูดให้ดีนะครับ อย่าใช้คำพูดแบบสองแง่สองงามนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกตีความผิดๆ คนเอาไปลงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยใครเกิดราศีกันย์เนี่ย เดือนนี้เลือกใช้คำพูดให้เป็นแล้วจะเห็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าคาดหวังสูงนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่อย่าคาดหวังสูงจะดีกับตัวท่านเองนะครับ